ก็เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ ใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยในวันนี้ช่อง sompongke story จะพาเพื่อนๆไปชมจุดเด่นของ keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ แบรนด์มอเตอร์ไซค์จากจีนนะครับ ก็ไปเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ จะมีไฟหน้า ไฟเลี้ยวด้านหน้าซ้ายขวา แล้วก็ไฟ ดี อาร์ แอล เป็นแบบ แอล อี ดี ข้อสอง ไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวท้ายซ้ายขวาก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ข้อสาม มีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบ สอง วาล์ว จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าจุดหกห้า แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที แรงบิด สิบจุดห้า นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที top speed สูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในส่วนของเบรกหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร มีขนาดขอบล้อหลัง สิบสอง นิ้ว ขนาดยาง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ แบบไม่มียางในนะครับ ล้อเป็นแบบล้อแม็กอลลอย มีสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้ามาให้นะครับ ข้อสี่ ล้อหน้าก็เป็นขอบ สิบสอง นิ้ว ขนาดยาง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ เท่ากับล้อหลังนะครับ โดยมีจานดิสเบรกหน้าขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็มีปั๊มเบรกหน้าแบบสองลูกสูบให้มาด้วยนะครับ ในส่วนของโช้คหน้าจะเป็นแบบ telescopic ขนาดแกน สี่สิบห้า มิลลิเมตร ข้อห้า keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จะมี U-box ขนาดใหญ่นะครับ ถึง ยี่สิบสาม ลิตร เก็บหมวกกันน็อกได้เต็มใบ หนึ่ง ใบนะครับ มีถังน้ำมันขนาดใหญ่ ห้าจุดหก ลิตร ข้อหก เบาะของ keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นเบาะแบบ สอง ชั้นสไตล์วินเทจนะครับ ความสูงเบาะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ทำให้ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายนั่งสะดวกสบายมากกว่าเดิมนะครับ โดยตัวรถจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัม ข้อต่อไปนะครับก็คือขนาดตัวรถ keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ มีความยาว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ความสูงใต้ท้องถึงพื้น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ฐานล้อจะยาว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร โดย keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ จะมี สอง รุ่นให้เลือกนะครับ ก็คือรุ่น Standard แล้วก็รุ่น Special Keyless รุ่น Standard จะมีสีเดียวนะครับ ก็คือสีแดงเปิดตัวอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนรุ่น Special Keyless นะครับ จะมีพิเศษคือมีกุญแจ keyless มาให้ มีสองสีให้เลือกก็คือสีขาวแล้วก็สีเทา ราคาแนะนำอยู่ที่ หกหมื่น สามพันห้าร้อย บาท โดยทั้งสองรุ่นนะครับจะรับประกัน สาม ปีแล้วก็ สามหมื่น กิโลเมตร ข้อสุดท้ายนะครับลืมบอกไป keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ จะมี ยู เอส บี ชาร์จมือถือแถมมาให้ด้วยนะครับ ส่วนเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบเข็มร่วมกับแบบดิจิตอลนะครับสำหรับ keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompongke story ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ